กบตัวนี้อาจดูเหมือนกบทั่วไป แต่คุณเชื่อหรือไม่ว่ามันมีอายุเก่าแก่ถึง ห้าสิบ ล้านปี ใช่แล้วครับ นี่คือ Thaumastosaurus gezei กบโบราณจากยุคอีโอซีน ที่ไม่ได้เป็นเพียงฟอสซิลธรรมดา แต่มันยังซ่อนเรื่องราวสำคัญของการวิวัฒนาการไว้ด้วย ย้อนกลับไปในยุคอีโอซีนเมื่อ ห้าสิบ ล้านปีก่อน โลกของเรานั้นแตกต่างจากปัจจุบันอย่างมาก ซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความชื้น อากาศอบอุ่น และสิ่งมีชีวิตสะเทินน้ำสะเทินบกอย่างกบก็รุ่งเรืองสุดๆในยุคนี้ และนี่คือ Thaumastosaurus gezei กบที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ พร้อมกะโหลกที่แข็งแรง ซึ่งมันอาจเป็นนักล่าตัวฉกาจของเหยื่อขนาดเล็กในยุคนั้น Thaumastosaurus มีลักษณะเด่นตรงกะโหลกที่แข็งแรง ซึ่งแตกต่างจากกบสมัยใหม่ ลักษณะนี้จึงช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามันอาจกินเหยื่อที่หลากหลาย และยังแสดงถึงการวิวัฒนาการของกบในอดีต แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นคือ นักวิทยาศาสตร์พบว่า Thaumastosaurus มีลักษณะบางอย่างที่คล้ายกับกบในแอฟริกามากกว่า นี่อาจเป็นหลักฐานที่แสดงถึงการเชื่อมต่อของสิ่งมีชีวิต ระหว่างยุโรปและแอฟริกาเมื่อหลายล้านปีก่อน Thaumastosaurus gezei ไม่ได้เป็นเพียงฟอสซิลของกบธรรมดา แต่มันช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงของโลก การกระจายตัวของสิ่งมีชีวิต และวิวัฒนาการที่ซับซ้อนในอดีต และนี่คือเรื่องราวของกบโบราณที่เป็นมากกว่าฟอสซิลธรรมดา หากคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับโลกยุคโบราณ และวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิต ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม จะได้ไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆอีกมากมายในตอนต่อๆไปนะครับ